Something exciting on this day.
3 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันเสือดาวสากล International Leopard Day เสือดาวหรือเสือดำเป็นเสือชนิดเดียวกัน โดยลูกเสือที่เกิดมาในครอกเดียวกันอาจได้เสือทั้งสองชนิดคือเสือดาวและเสือดำ เสือดาวลำตัวสีน้ำตาลอมเหลืองหรือมีสีเหลือง มีลายจุดสีดำเรียกว่าลายขยุ่มตีนหมา แต้มลำตัวซึ่งลายจุดจะเรียงตัวกันเป็นกลุ่มๆบริเวณด้านหลังและด้านข้างของลำตัว บริเวณใต้ท้องมีขนสีขาวหรือสีเทา ขนาดความยาวหัวถึงลำตัว 107-129 เซนติเมตร หางมีความยาว 79-99 เซนติเมตร ใบหูมีความยาว 6.5-7.4 เซนติเมตร และหนัก 45-65 กิโลกรัม ส่วนเสือดำจะมีสีขนปกคลุมตามร่างกายด้วยสีดำ ซึ่งมีลายจุดเช่นเดียวกันกับเสือดาว เพียงแต่กลมกลืนกับสีขนทำให้มองเห็นได้ไม่ชัด ข้อมูลจากกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่า จากการสำรวจวิจัยเสือในผืนป่าตะวันตกของประเทศไทยในปี 2561 พบว่ามีเสือดาว 100-130 ตัว ในจำนวนนี้เป็นเสือดำเพียง 14 ตัวเท่านั้น โดยผืนป่ากลุ่มตะวันตกรวมทั้งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มีความสมบูรณ์ทางระบบนิเวศสูงทั้งพืชและสัตว์ ทำให้เสือดาวหากินได้อย่างอิสระ แต่ก็ยังมีจำนวนที่น้อยมากและเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์ สถานภาพในธรรมชาติ IUCN ยังอยู่ในบัญชีหนึ่งและเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 แม้ว่าเป็นสัตว์ที่เสี่ยงใกล้สูญพันธุ์ แต่ก็ยังมีผู้ลักลอบค้าอยู่ตลอดเวลา ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้ง มีเสือดาวอยู่ 3 ตัว ชื่อว่าอริน อารัน อังเปา เสือดาวทั้ง 3 ตัวนี้ ถูกลักลอบค้าลักลอบส่งออกทำให้กลายเป็นเสือดาวของกลางต้องเลี้ยงในกรง และยากที่จะปล่อยคืนสู่ป่าเพื่อใช้ชีวิตตามธรรมชาติ และจะต้องเลี้ยงกันไปจนสิ้นอายุไข ดังนั้นจึงขอวิงวอนว่า อย่าให้เกิดกรณีเช่นนี้อีกเลย กรุณาปล่อยให้สัตว์ป่าได้อยู่ในป่าเถิดครับ วันนี้ในอดีตสนับสนุนโดยกลุ่มบริษัทปตท.
On this day, sponsored by PTT.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน